สวัสดีครับกับคลิปแรกของปี 2026 นะครับผมกับผม ZAMMA ครับ ช่องที่ทำคลิป YouTube เป็นงานอดิเรกนะครับ ว่างก็จะทำบ่อยๆนะครับผม ก็คลิปนี้เนี่ยจะพามาดูว่าเราจะไปที่ห้องซ้อมหุ่น dummy ยังไงนะครับผมเพราะว่าเวลาผมค้นหาเนี่ย ผมก็ค้นหาไม่ค่อยเจอหรือหาข้อมูลยากนะครับสำหรับผมอาจจะไม่ค่อยเก่งในการ search ก็ได้นะครับผมก็เลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับ ก่อนอื่นเนี่ยเปิด map ครับผม แล้วก็เข้ามาที่ Source Trial ครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีให้กดนะครับ เนี่ยเข้าไปที่ Boss Dummy นะครับผม แค่นี้เนี่ยเราก็จะสามารถเข้ามาซ้อมกับหุ่น dummy เพื่อทดสอบ damage ทดสอบ Inner Way skill ต่างๆ หรืออาวุธต่างๆ ที่เราเซตไว้ได้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ข้อดีของห้องซ้อมเนี่ยเราสามารถ set up setting ใช้ buff หรือว่าเลือกหุ่น dummy ประเภทต่างๆ ได้นะครับผม แล้วเราสามารถ test skill test damage อย่างละเอียดได้นะครับว่า combo ของเราดีไหม เราใช้ inner นี้ดีไหม inner เลือดไหลดีไหม inner พิษที่ลดเกราะฉี่ดีไหม หรือว่า combo เราดีหรือยัง full combo หรือว่าแค่ half combo เนี่ย หรือว่าแค่ basic combo เนี่ย damage มันต่างกันมากไหม เราเล่นถนัดมือหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ใช้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ แล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยผมก็จะมีตัวอย่างในการทดลอง test damage combo ให้ดูนะครับผม ไปดูกันครับ โอเค เริ่มต้นจาก trick แรกนะครับผม trick ในการเปลี่ยนเซตระหว่างใช้ห้องซ้อมนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมใช้เซตโซ่กับดาบคู่นะครับผม ผมก็ทำการโจมตี dummy ไปเนี่ยครับ โจมตีโจมตีไปนะครับ มี damage มีอะไร แล้วผมอยากจะเปลี่ยนเซตนี่ครับ เปลี่ยน กดแล้วเปลี่ยนไม่ได้ครับผม nameless ไม่ได้ strategic ไม่ได้นะครับ วิธีแก้นะครับผม เราต้องกด F5 ครับ เพื่อให้มัน reset arena ใหม่ครับผม ไม่มีการต่อสู้เกิดขึ้นไม่มี damage ทีนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนเซตได้ครับ อันนี้เป็น trick แรกให้เพื่อนๆสำหรับคนที่อยากเข้ามาใช้หุ่น dummy นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเช็ค damage test damage ได้หมดเลยครับ โดยทุก damage เนี่ยจะมีแต้มบอกนะครับว่าแต่ละท่าที่เราใช้ที่เราทำเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีรายละเอียดยังไง มี damage เท่าไหร่นะครับ โดยให้เราเนี่ยไปกด P ด้านซ้ายบนนะครับผม มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยให้เราเข้าไปดูได้แบบละเอียดยิบเลยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในปี 2026 ครับผม หวังว่าจะมาฝึกซ้อมหุ่น dummy แล้วก็หา rotation หาเซตหา combo แล้วก็แก้เซตแก้ build แก้อาวุธ แก้ inner way ของตัวเองนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ